ครับ
สวัสดีจ้าลุงวัน
ครับสวัสดีครับสาวนา
โอ้ยเป็นจังไดอยู่ดีสำบายบ่จ้า
ครับอยู่นี่สบายอยู่สาวนา
เป็นจังไดเทใจแต่บักหนึ่งหลายเป็นจังไดมักแฮง
เออจังหวะนะสาวนานี่แหละเพราะว่าเบรกมันเบียดกันมามาหลาย
อืม
คือจังหวะนี่เออมันสิพอพอเอาไปกะว่าที่พันทงไปได้อยู่ว่ามามาบ่มาไหนมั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 นเบียดกันคะแนนมันห่างกันหลายงั้นมัน คือว่าหอยฟังกันนะผู้ใหญ่บ้านกันลุงวันว่าป่วยเนี่ยแม่นว่ามาเก็ตโดนก็มาตามที่เว้าเนาะ
อืมค่ะลุงวันก็เบิ่งแนมอันให้หนึ่งกับเจ็ดมันมาเจ็ดเห็นบ่สองเจ็ดสามเจ็ดก็เข้าสามเจ็ดเจ็ดสามแตกบนล่าง
เออก็ยังมาเล่นให้พันสามเจ็ดให้อยู่นะแต่มันมากก็ว่าก็มาตามมันนะ
อืมเสียดายเลยลุงวันเลยไปมักบักหนึ่งพุ่นแหละเทใจไปคะแนนบักหนึ่งพุ่นแล้วให้เต็มร้อย
เออ เอาเอาเอาเราสาวนะเอาวัดดี
เอาแล้วลุงวัน
เอฟ ซี เนาะ
จ้า
ที่ติดตามช่องของสาวนะเออให้กำลังใจสาวนะมาเรื่อยๆแต่ลุงวันก็ให้กำลังใจสาวนะ
ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเด้อ
ครับแล้วก็จะพยายามเน้นเลขให้หน่อยคู่ที่สุดให้ เอฟ ซี ได้แบบ จ้าจ้าเดี๋ยวก็สิพันธงให้แน่แต่ว่านี่ของเขาก็สิขอวางไปตามตามตามสูตรก่อนเนาะสาวนาเนาะ
ค่ะวางแล้วค่ะมาตัดโค้งสุดท้ายเนาะลุงวันเนาะ
ครับครับเดี๋ยวก็สิเน้นมาให้อยู่ว่าเดี๋ยวแล้วก็สิมาไอ้โค้งสุดท้ายก็สิมาเน้นให้อีกทีนึง
จ้าลุงวัน
เอาวันนี้ก็ขอลงเป็นเลขสองสองตัวก่อนเนาะสาวนาเนาะ
จ้าในงวดวันที่หนึ่งเมษายนหกหกจ้าเลข
อ่าก่อนจับคู่ก่อน
จับคู่ก่อนสองหนึ่ง
สอง สองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่ง
สองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่ง
อ่าวันนี้ติดสี่สองสี่สามสี่แปดสี่ศูนย์สี่
สองสี่สามสี่ แล้วก็ยังก็จ้า
แปดสี่ศูนย์สี่
แปดสี่ศูนย์สี่
อ่าวันนี้เลขวิ่งของเขาคือสิวิ่งหนึ่งก็วิ่งสี่
หนึ่งกับสี่เนาะจ้า
ครับจะขอพันธงไปให้กวนเลยขอเนี่ยขอให้วิ่งสี่
แลนสี่โหลดวติจ้า
ครับแดนสี่เลยสาวนา
อืม มัน
ถ้าวันนี้ฮะ
มันแลนหันก็มู่แม่นบ่บักซี่นี่
ครับแดนแดนหันเพราะว่าเดี๋ยวนี้เบิ้งแล้วว่านี่ เรียกตั้งวันที่หนึ่งเบอร์หนึ่งก็เบอร์สี่นี่ว่านี่ลุงวันเนี่ยสิฟันธงให้ได้ว่าเบอร์สี่นี่จะต้องเขาตั้งแต่เป็นผู้ใหญ่บ้านวันที่หนึ่ง
โอ้ค่ะลุงวัน
เพราะว่าไปเยี่ยมไปถามคนหลายคนแล้วว่าสิบสี่คนนี่ เขาสิลงคะแนนให้เบอร์สี่หลายกว่าเบอร์หนึ่งอยู่วันนี้มันได้งวดนี้ไอ้งวดนี้ผู้ใหญ่บ้านก็ได้เบิ่งออกลางๆได้คือสิบ่พลาดคือสิแม่นเบอร์สี่เขา
โอ้คือสิเป็นตัวที่เฮาฟันธงเนาะลุงวัน
ครับครับเพื่อเขาฟันธงเปรียบเทียบเดี๋ยวเปรียบเทียบคือว่ามันมันคะแนนมันมันมันหลายสูตรมันหลายมันมันมันนำไปอยู่สาวนะ
จ้า
แต่งวดนี้ว่าคือสิมายากอยู่เบอร์หนึ่งเพราะว่าเบอร์สี่เมืองแล้วเบอร์สี่คะแนนออกมาแห้งอยู่นี่
โอ
ให้ยกเอา
้
สี่เลยพอยกเอาสี่เลยจังได้กะ จังได้ก็บ่พลาดจังได้ก็ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านวันที่หนึ่งเบอร์สี่นี่
บ่พลาด แม่นค่ะเอาคักๆโลดเด้อบักซี่นี่ผู้ใดมักเรียนเนาะลุงวัน
ครับ ครับมานี่บ่ต้องเออแลนก็เอาคือเก่าลุงวันก็ว่าลุงวันก็ประกบคู่มาให้มีสองสี่สามสี่แปดสี่ศูนย์สี่นี่บัดมันมันก็สิอยู่นี่คือเก่านะสาวนะ
ค่ะลุงวัน
เดี๋ยวก็ฮู้ซ้ำว่าสี่นี่สิมาโตใดก็สิฟันธงให้โตเดียวเลยนี่
อืมค่ะ
เดี๋ยวหนึ่งมานี่ก็สิฟันธงให้โตเดียวเลยว่านี่
จ้าลุงวันโอ้ยมักจังซี่แหล้ว
ว่านี่ก็ ครับก็คือว่าไอ้ คือว่าเดี๋ยวนี้เบอร์สี่เขาเบิ่งแล้วนี่มันมันจังไหนเราก็ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านวันที่หนึ่งสาวนะ
จ้าจังได้ก็ได้เป็นแท้
ครับได้เป็นแท้ๆเอาของเขานี่คือของเขาก็มันมันเด่นง่ายเนี่ยสาวนะคือเทิงอย่างเดียวบนอย่างเดียวเนาะ
ๆแม่นแม่นลุงวันถึงๆอย่างเดียวคันลงล่างแสดงว่าบ่แม่นแล้ว
ครับ บนอย่างเดียวเออนั่นแหละมัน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 ก็ได้เด่นง่ายดีนะไป
โอ้ลุงวันนี่ฟันให้คือแปดสี่ติจ้า
อ่าคือพันในแปดสี่
จ้า
เอาเอาสองคู่นี่ไปก่อนเดี๋ยวเมื่อนันตะวันนั่นน่ะเดี๋ยวนี้มันถ้าว่าเอาแปดสี่ครับ ศูนย์สี่
จ้าสองคู่นี่ล่ะไปหาจับลอตเตอรี่ไปโลดเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง
ครับมันนี่เอาหนักหนักหนึ่งเนาะ
จ้า
ฝันไปไอ้สี่หนึ่งกับหาหนึ่ง
จ้า
ให้มันเป็นสองสองสองเป็นสี่คู่นี่ก่อนหนักหนึ่งสี่หนึ่งหาหนึ่งไอ้พวกที่เว่ามาเนี่ยก็เอาไว้ที่เก่าสวนะ
จ้าคือว่าร้องเนาะลุงวันเนาะ
ครับน้องใหม่ถ้าแม่นเด็กดักสี่ดักสี่มาแปดสี่กับศูนย์สี่ผ่าก็จะไปเป็นไอ้สองสี่สามสี่ไปสี่คือเก่า
จ้า
เอาแบบวิจารณ์ให้คักๆเลยเว่าเว่าให้ฟังคักๆเลยถ้าเด็กสี่หนึ่งกับหาหนึ่งมามากก็จะไปสองหนึ่งสามหนึ่งไปแบบนั้นนะสาวนะ
ค่ะลุงวันแล้วเลขกันลุงวันเลขสามโตวเป็นตาได้บ่จ้ามื้อนี้น่ะ
ก็ได้ตัวเดี๋ยวนี้กับบ้านนี้ก็จะประกบคู่ให้เลขสามตัวบานนี้เนาะสาวนาเนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะลุงวัน
เอาเรียกประกบสามตัวเอาในก้อนแปด แปดสี่หนึ่ง
แปดสี่หนึ่ง
แล้วอ่าก็แปดสี่หนึ่งแล้วก็ แปดห้าหนึ่งนะสาวนา
แปดห้าหนึ่ง
ครับวันนี้ก็ แล้วก็ห้าห้าแปดสี่
ห้าแปดสี่
แล้วก็แปดเอ่อห้าห้าแปดสี่เราบอก
จ้า
เราก็คือก็เอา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 ตัวเดียวนี่
เอาตัวเดียวนี่
ห้าแปด ครับห้าแปดสี่ห้าสี่แปดนี่ก็เป็นตัวเอาตัวนี้ละ
ค่ะวินไปในหันลาบัตตีจ้า
ครับมานี่เลขสามตัวนี่ก็เอาไปให้มีแปดสี่หนึ่งแต่มันบ่
จ้า
แล้วก็ไอ้แล้วก็หาสี่หนึ่งนะ
แปดสี่หนึ่งแล้วก็แปดห้าหนึ่งมันบ่ลุงวัน
ครับครับแปดสี่หนึ่งแล้วก็แปดห้าหนึ่ง
แล้วก็ห้าแปดสี่มันบ่จ้าสามหางติ
ครับ อ่าอ่าสามหางนี่ประมาณนี้นะก็เน้นไหนคือนี่ละแปดสี่นี่ละหาแปดสี่นี่ละ
จ้าให้จอบเบิ้งสามหางนี่ละเลขสามตัว
ครับครับครับ
งวดบางหัน
เลขสามหาง
จ้างวดบางหันก็ให้เกือบตากสามตัวตรงเนาะสี่สามเจ็ดนี่แม่โอ้เหลือใจหลายหลัก
ใช่บ่ อ้าวมันก็ฟันมาให้ครับเจ้าสาวนาวันมา
เสียดาย จ้า
วันนี้คือว่าเขาก็จับให้เขาว่าเขาเด่นซี
จ้า
เด่นซีแล้วไอเอฟซีก็เบิ่งเอาแล้วลุงวันกับฟันให้คือแปดซีกับศูนย์ซีเป็นตัวหนักเนาะสาวนาเนาะ
ค่ะ
ถ้ามันมาหนึ่งนี่ก็แม่นซีหนึ่งกับหาหนึ่ง
จ้า
แต่มีตัวนี้เบิ่งง่ายๆว่าที่จะเอาเป็นเน้นหนักซีนี่ก็คือว่าว่าผู้ใหญ่บ้านวันที่หนึ่งนี่เบอร์ซีก็คือสิได้มาเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่กับนี่นะเขาก็เน้นมาสองหางนี่เนาะสาวนาเนาะ
ค่ะลุงวัน
ลุงวันนี่ก็สิพยายามให้เบิ่งไปเรื่อยๆสาวไอ้สาวนา เอฟซีเพราะว่างวดก็สิเป็นงวดที่ห้าถึงงวดที่หกนี่งวดที่ห้าเนาะสาวนาถึงงวดที่หกนี่เนาะ
จ้า จ้าลุงวัน
ว่าเบิ่งเรื่อยๆว่าเด็กวิ่งลุงวันมันทำงานมาแบบไหนมันถือบนมาแบบไหนบางทีอาจสิอาจสิ อาจสิกับอาจสิวิจารณ์ให้อาจสิว่าสองตัวเด่นตัวมันนี่นี่มันมันมันพลาดแต่งวดนึงงานเพราะว่าลุงวันไปจับหนึ่งมันมาเจ็ด
จ้าลุงวัน
แต่ให้เบิ่งคือเก่าวางงวดนี่ลุงวันวันนี้สิเด่นซีให้ขาซีมามาก็เป็นหนึ่งวันนี้ อาจสิว่าลุงวันพันธงไปให้ว่าเนี่ยซีสิมาตามเป้าว่าถามมากับมาตามเป้าที่เขาเว้ากันเนาะสาวนาเนาะ
จ้า ค่ะลุงวัน
ถ้าบ่มากับแม่นเบอร์หนึ่งนะไปมาเสียบเลยไปคือเก่านะสาวนา
จ้าเดี๋ยวสิเอ็นทวนให้ลุงวันฟังเด้อว่าถูกบ่ผิดอันวิ่งนี่หนึ่งกับสี่เนาะลุงวัน
ผมแต่เขาครับ ครับครับครับ
จับ จับคู่ให้มีสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่ง
ครับแม่นสาวนา
แล้วก็สองสี่สามสี่แปดสี่ศูนย์สี่
สองสี่เอาไม้กันหน้านะสี่
สอง สองสี่สามสี่แปดสี่ศูนย์สี่
ครับถือครับสาวนาเดี๋ยวก็เรียกสามตัว
แปดสี่หนึ่งแปดห้าหนึ่งแล้วก็ห้าแปดสี่จ้า
ครับครับมีสามคู่นี่เพราะว่านี่นะตัวนี่นะ ห้าแปดสี่นี่นะเขาสิเน้นครับนี่นะ
จ้า ค่ะลุงวัน
ก็ลุงวันก็ที่ขอมาพันธงให้อีกระว่างเดี๋ยวก็อธิษฐานเบิ่งอีกจักหน่อยก่อนวันที่ประมาณวันที่สามสิบเนาะสาวนาก่อนเด็กออกจากมือก่อนเนาะ
ค่ะ จ้าลุงวัน
ตามก็สิมาคุยกับสาวนาอีกเทียนึงว่าอธิษฐานเบิ่งแนวระหว่างหนึ่งกับสี่นี่มันมันสิแม่นอันไหน
ค่ะโค้งสุดท้ายเนาะ
เราเราขาโค้งสุดท้ายนะสาวนา
จ้า
นี่ก็สุดท้ายนี่ขอให้สาวนาก็
จ้า
ต่อสู้สุขภาพแข็งแรง
จ้า
แล้วก็ขอ เอฟ ซี ก็มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอให้ได้โชคได้ลาภพบพ้อกันใหม่ในมือวันที่สามสิบ ไอ้มีนาคมของเขานี่เนาะสาวนาเนาะ
ค่ะลุงวัน
เวลาเก่านี่แหละก็สิมาพบพ้อกับสาวนาใน เอฟ ซี ว่าคุยกันอย่างน้อยก่อนเด็กสิออก
จ้า
ท้ายสุดนี้ก็ขออวยพรให้สาวนาและ เอฟ ซี มีความสุขความเจริญ
จ้า เช่นกันเลยลุงวัน เดินทางไปใส่แคล้วคลาดปลอดภัยขับรถระมัดระวังด้วยจ้า
ครับครับ ครับครับพบกันใหม่วันที่สามที่สาวนา
ค่ะสวัสดีจ้า ค่ะสวัสดีจ้าลุงวัน
ครับสวัสดีครับ